สำหรับใครที่มาเล่นเกมวัง IKEMEN ซินเดอเรลล่าแห่งห้วงราตรีครั้งแรก อย่าลืมใส่รหัสเชิญเพื่อนของเราไปนะ เมื่อสมัครครั้งแรกใส่ชื่อเจ้าหญิงแล้วก็จะมีรหัส 6 ตัว อย่าลืมใส่ 869237 เข้าไปกันนะคะ จะได้รางวัลกันนะ เสื้อกับ ที่คาดผมยังไงก็เสื้อค่ะ เอาเบิร์ดพรีเมียร์เอ็น <laughs> ชีวิตจะได้เลยเนี่ยวันนี้ เน็ตเริ่มหลุด เย้ไม่เคยเล่นเอาเบิร์ดมาก่อน เปิดปกสวยชิบหายเลย Sweet and Bitter Albert Burkhardt ตอนที่2โอเค เมื่อกี้เล่นเอาตกใจเลยอะ ตอนที่ถือคุกกี้ช็อกโกแลตกลับมาจากห้องครัว แล้วอัลเบิร์ตก็ชมเรื่องแหวนที่อยู่ในมือเล่นเอาหน้าแดงเลย <laughs> แต่ฉันก็รู้ดีอะว่าเขาเป็นคนอ่อนโยนนะ หลังจากที่หลับตาลงได้พักหนึ่ง ฉันก็นึกถึงเรื่องราวตอนที่ฉันไปที่สไตล์ หน้าจอขาว เฮีย <laughs> ป่าเลยแดนสนธยา ทำไงดีล่ะ เหมือนจะหลงทางแล้วอะ เอาอีโง่ ไปยังไงของมึงเนี่ยหลงทางเนี่ยฮะ หลังจากที่เดินอยู่สวนของวังได้สักพักก็รู้สึกตัวอีกทีก็หลงเข้าไปในป่าใหญ่ พอหันไปมองรอบตัวก็พบกับอัลเบิร์ตที่ยืนอยู่อย่างไม่คาดคิด อัลเบิร์ต ทำอะไรอยู่เหรอครับ ดีใจจังเลย ฮาเซล ตอนฉันเดินอยู่ที่สวนของวังได้สักพักสุดท้ายฉันก็หลงเข้ามาที่นี่ได้นะคะ อัลเบิร์ตหรี่ตาลงเล็กน้อยเมื่อเห็นฉันวิ่งเข้าไปหา อัลเบิร์ต มาเดินเล่นกลางค่ำกลางคืนแบบนี้คนเดียว ไม่ค่อยตระหนักรู้ถึงอันตรายเลยนะครับ ยอมรับว่าเราก็ไม่ค่อยระวังตัวเท่าไหร่ ฉันหยุดเดินลงพร้อมกับก้มหน้าลงจากถ้อยคำของอัลเบิร์ต อัลเบิร์ตก็แดกจุดใส่ จากนั้นอัลเบิร์ตก็ยื่นเอื้อมมือเข้ามาหาฉัน มาเซลก็งงเล็กน้อย กดเร็วไปหน่อย <laughs> ทำอะไรอยู่นะครับ อัลเบิร์ต หรือว่าท่านจะยืนอยู่ตรงนี้ทั้งคืนเลย ฮาเซล ขอโทษค่ะ ให้ ขณะที่ฉันเดินตามอัลเบิร์ตด้วยความเกรงใจไป ตาก็สังเกตเห็นกับ เอ๊ะ กางเกงของอัลเบิร์ตเปื้อนมากเลยนะ แสดงว่าเขาไม่ได้แค่เดินผ่านมาล่ะ แต่มาออกตามหาฉันอยู่เหรอ กำลังมโนเข้าข้างตัวเองอยู่นะ อยากขอบคุณเรื่องในวันนั้นเหมือนกัน แต่จียังเตือนให้ฉันระลึกราชวังองค์ต่อไปด้วย ราชาองค์ต่อไปค่ะ ในขณะที่ฉันจับคุกกี้ช็อกโกแลตเอาไว้แน่นๆ แล้วก็ถอนหายใจออกมา ไม่เอาให้จะดีกว่าไหมนะ คิดที่อะไรเยอะชะนี Princess Check กันแหละ <laughs> แค่หน้าจอไม่ขึ้นแล้ว 80,000 กูจะได้เล่นไหมเนี่ยคนอื่น คืนนี้อยากเล่นได้สัก2 คน เนี่ย รูปเริ่มหายแล้ว เริ่มโหลดช้า เริ่มค้าง ชีวิตเริ่มอัปปี เรื่องช็อกโกแลตอะคงต้องไว้ก่อน ตอนนี้ต้องขอบคุณก่อนนะ ฉันคิดระหว่างทางที่กำลังไปถึงห้อง นั่นมัน ฉันเห็นเงาที่รู้จักคุ้นเคยอยู่ตรงสวนหย่อม อัลเบิร์ตเหรอ ฉันส่งเสียงทักไป อัลเบิร์ตที่เงยหน้ามองฟ้าที่ฝนเพิ่งหยุดก็ได้หันกลับมา อัลเบิร์ต อ้าวเจ้าหญิง ฮาเซล ทำอะไรอยู่เหรอคะ อัลเบิร์ต ก็มีเรื่องที่คิดอยู่นะครับ หลังจากที่อัลเบิร์ตตอบมาเรียบๆ เขาก็สังเกตเห็นสิ่งที่อยู่ในมือของฉัน อัลเบิร์ต หนุ่มแว่น มองหน้าตรงๆแล้วเขาก็หล่อชิบหายเลย ไม่หล่อนะ หล่อชิบหายเลย ถ้าเอาไปให้ไม่สำเร็จแล้วก็ผมยินดีจะรับไปเองนะ ฮาเซล เอ๊ะ ทำไมอัลเบิร์ตถึงรู้ว่า ฉันกำลังจะฝากคุกกี้ช็อกโกแลตให้กับเขาล่ะ ฉันไม่รู้จะตอบอย่างไร ได้แต่หน้าแดงขึ้นมาอย่างช้าๆเพียงเท่านั้น อัลเบิร์ต เดี๋ยวผมเอาไปให้เซโนเองครับ ฮะ <laughs> ใครให้เซโน กูบอกมึงยัง ไม่ได้บอกเหี้ยอะไรเลย เนี่ยรูปไม่เริ่มไม่ขึ้นเลยค่ะ อ้าว ชิบหายแล้ว เอาไงดีครับ รีบๆเอามาให้ผมสิ อัลเบิร์ต อัลเบิร์ตเร่งเร้าฉันที่เอียงคอด้วยความสงสัย ทำไมนายถึงเข้าใจผิด กูบอกตอนไหนมึงกูจะเอาไปให้เซโนให้กูบอกตอนไหนไม่ได้บอกเลยนะ ฉันน่ะได้แต่กระพริบตาปริบๆเพราะไม่รู้จะพูดอะไรออกมา อัลเบิร์ต หรือว่าท่านตัดสินใจจะมอบให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่ท่านเซโนอย่างนั้นหรอครับ ดูหน้า อัลเบิร์ตเริ่มหรี่ตาลงราวกับรู้สึกไม่พึงพอใจ ภายในสถานการณ์แบบนี้ ฉันควรจะทำไงดีอะ ฉันอ้าปากขึ้นพร้อมกับพยายามเรียงร้อยถ้อยคำ จากนั้นอัลเบิร์ตก็จ้องมองมาราวกับจะเอ่ยปากถามฉัน ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่เลยอะ หมายความว่าอัลเบิร์ตไม่ค่อยรู้สึกพอใจ ถ้าเราจะให้กับคนอื่นนอกจากท่านเซโนงั้นเหรอ หึงเป็นของส่วนตัวหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้น หลังจากที่ฉันครุ่นคิดอยู่สักระยะ ก็ตอบอัลเบิร์ตไปว่า ฮาเซล อันที่จริงแล้ว Princess Check แล้วรูปมันจะขึ้นไหม เน็ต4 ขีดนะเพราะว่าเป็นพอเซิร์ฟแล้วแหละ ขึ้นนะ สมุดหนังสือ 8,500 พระเจ้า พระเจ้าราคา คือห้องแต่งตัวจะเต็มแล้วเว้ยเหี้ย ไม่ได้ด่า ห้องแต่งตัวจะเต็มแล้ว ถือหนังสือในสภาพอย่างเงี้ยนั่นเหมือนสกอยจะไปเดินสยามเลย เอ้ย ปรินเซสจะเคลียร์นะคะ นางจะตอแหลว่านางเอาหนังสือมาให้อัลเบิร์ตเชื่อกูค่ะจากการที่เมื่อกี้เน็ตหลุด และกระตุกมากวันนี้ เซิร์ฟแบบ <laughs> เฮ้ยมาห้ามบ่นเลิกเลิก ฮาเซลอันที่จริงแล้ว ฉันว่าจะให้อัลเบิร์ตช่วยชิมหน่อยนะคะ เพราะกล่าวโกหกออกไปตอแหลนั่นเองนะคะฉันก็หลับตาลงพริ้ม อัลเบิร์ต ช่วยชิมดูหน้าอัลเบิร์ตงงน่าดู ฮาเซล ค่ะถ้าไม่รังเกียจก็รบกวนหน่อยได้ไหมคะ เมื่อกล่าวซ้ำอีกครั้งฉันก็ยื่นคุกกี้ช็อกโกแลตให้กับอัลเบิร์ตไป อัลเบิร์ตหน้านิ่งมาก อัลเบิร์ตรับไปชิมอย่างง่ายดายเขาเคี้ยวอย่างละเมียดละไม อัลเบิร์ต ก็ไม่เลวเลยนะครับ อ๋อ ฉันยิ้มให้กับอัลเบิร์ตที่ตอบออกมาโดยที่สีหน้าไม่เปลี่ยน ฮาเซลเลยขอบคุณมากเลยนะคะ ถ้าให้เดาก็ โยกาตะอาริกาโตโกไซมัส รู้ว่าโยกาตะค่ะ พอกล่าวเสร็จแล้วอัลเบิร์ตก็ส่งคืนให้กับฉัน อัลเบิร์ต หากไม่มีธุระอะไรแล้วผมขอตัวนะครับ ไม่ช้านักอัลเบิร์ตก็กลับสู่ห้วงแห่งความคิดอีกครั้ง ฮาเซลเอ๊ะ ทำไงดีอะเลยไม่ได้แสดงความขอบคุณไปเลย แม้ฉันจะรู้สึกสับสนแต่ก็ส่งเสียงทักไปว่า ฮาเซล คือว่า อัลเบิร์ตมีอะไรเหรอครับ คือว่าถ้ามีก็ ขอแนะนำ ศรีธัญญาไม่ใช่ <laughs> จุดจุดจุด จุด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 แนะนำพี่อะไรไปเนี่ย พอฉันพาอัลเบิร์ตไปยังห้องอ่านหนังสือเสร็จเขาก็ถอนหายใจออกมา ดีจังท่าทางเขาคงจะชอบ อัลเบิร์ตให้ความสนใจฉันเองก็หยิบหนังสือมาขึ้นมาบ้างเช่นกัน อัลเบิร์ต กำลังมองอะไรครับ พอกล่าวจบแล้วฉันก็รีบก้มหน้าลงมายังหนังสือต่อ หนังสือราคา 8,500 แพงเหี้ย เปล่าค่ะแค่สงสัยว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ อัลเบิร์ตกล่าวถ้อยคำที่ชวนสับสนออกมาพร้อมกับถอนหายใจยาว <sighs> จะมีอะไรอีกล่ะครับ ผมกำลังคิดว่าจะปกป้องท่านเซโน รวมถึงอนาคตของสไตล์ได้อย่างไรดี จริงด้วย ฉันลืมตากว้างเพื่อมองอัลเบิร์ตที่พูดออกมาอย่างคล่องปาก ทางด้านอัลเบิร์ตก็จึงกอดอกพร้อมกับมองมาทางฉัน อัลเบิร์ต แล้วทางท่านล่ะครับกำลังคิดอะไรอยู่ ฮาเซล คะ อัลเบิร์ต ให้ผมชิมอาหารที่ตั้งใจทำแล้วจะพามาห้องหนังสือแบบนี้ เท่าที่ผมสิงมักไม่มีเวลาว่างขนาดนั้นอยู่แล้วนะ พอกล่าวจบแล้วอัลเบิร์ตก็เอียงศีรษะอย่างช้าๆ ทำไงดีล่ะ ถ้าไม่บอกไปเขาก็ไม่มีทางเข้าใจ ฉันกำถุงคุกกี้ช็อกโกแลตที่เหลือพร้อมกับตั้งมัน ฮาเซล ฉันน่ะ วาตาชิ ความน่ารัก โอ้ ขาด800โอ้ ขาด800โอ้ วันนี้เราคงไม่ได้เล่นซิดหรอกค่ะ ถ้าจะเจออย่างนี้นะ ไปบูทแป๊บเดี๋ยวมา โอ้ ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร่ คือก็ไม่มีใครรู้ค่ะว่าถ้ากูกดคำว่า Premiere End ไปแล้วถ้าเน็ตหลุดขึ้นมาเรายังจะได้เล่นอยู่หรือเปล่านะคะ ช่างหัวมัน Go Premiere End อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดค่ะ อย่างนี้เป็นต้นกล้วย ค่ะ เมื่อกี้ก็หลุดค่ะ กด Premiere End ปุ๊บ หลุดปั๊บ เซิร์ฟวันนี้เหี้ยมาก จูๆไว้ สวีทบิเตอร์ ถ้าเรายังเกิดไปจะเป็นผู้นำนะครับ อัลเบิร์ต ทำไมพูดใจอย่างนี้ กูอยากรู้ กดอ่านเลย Premiere End ของอัลเบิร์ต เบิร์กฮาร์ตนะคะ กดเลย ฮาเซล วาตาชิว่า ต้องพูดออกไปให้ชัดเจนนะ เมื่อตัดสินใจได้แล้ว ฉันจึงจ้องไปในตาของอัลเบิร์ต อัลเบิร์ต ในช่วงเวลาที่กำลังจะพูดไปนั้น ยูริ ท่านฮาเซลอยู่ที่นี่เหรอครับ เสือกไร ยูริที่หายใจหอบหนักได้เปิดประตูเข้ามา เอ๊ะ นี่ผมมาขัดจังหวะหรือเปล่าอ่ะ พอเห็นบรรยากาศที่ไหลเวียนอยู่ภายในห้องนี้นั้น ยูริจึงยิ้มแย่ๆออกมา ฮาเซล ไม่เป็นไร เมื่อตอบไปแล้ว ฉันจึงเก็บถ้อยคำที่จะบอกอัลเบิร์ตกลับคืนไว้ในใจ ยูริ ท่านจิวกำลังตามหาอยู่นะครับ ฮาเซล เข้าใจแล้วค่ะ หลังจากที่ฉันมองตาของอัลเบิร์ตเข้าไป เขาก็โค้งศีรษะลงเล็กน้อย และเดินจากไป หลังจากที่แยกกับฮาเซลไปสักระยะ ยูริ ไม่ไหวแล้วนะ อัลเบิร์ตเนี่ย ยูริถอนหายใจใส่อัลเบิร์ตที่ยังคงอยู่ จะจบ Premiere End แล้วค่ะ อัลเบิร์ต ถามยูริที่เมื่อกี้ยูริบอกว่าไม่ไหวแล้วนะ จะหมายถึงอะไรเหรอ คุณหมายถึงอะไร อัลเบิร์ตหลีตาลงอย่างไม่สบอารมณ์ อย่างนั้นก็หันหน้าเดิม ยูริ เฮ้ย อัลเบิร์ตเนี่ยความรู้สึกช้าใช่ไหม อัลเบิร์ต พูดเลยน่ะฉันไม่เห็นจะเข้าใจเลย ยูริ ไม่เข้าใจจริงเหรอ ยูริถอนหายใจยาวเกากับกุมหัวไหล่ของอัลเบิร์ตเอาไว้ เฮ้ย ท่านฮาเซลอ่ะตั้งใจจะให้ช็อกโกแลตกับนายไง ดันเข้าใจผิดเป็นของท่านเซโนซะงั้น แบบนี้ท่าทางเจ็บปวดแย่เลยนะ อัลเบิร์ตอึ้งค่ะ ดูหน้าอัลเบิร์ตด้วย พอยูริปล่อยมือจากอัลเบิร์ตไป เขาก็รีบวิ่งไปออกจากห้องไปอย่างรวดเร็ว มาหากู อัลเบิร์ต อัลเบิร์ตเหม่อลอยกับความว่างเปล่าเมื่อถูกทิ้งให้อยู่คนเดียว ค่ะ แล้วบึ้ม ตอนนี้ก็เป็นเช็คเคลียร์เฉยเลยค่ะ ไม่รู้เลยด้วยว่าเขาต้องการอะไร คือตอนของอัลเบิร์ตไม่เป็นตอนที่แบบ black hole อะ รวมแหล่งอาถรรพ์นะแกแบบ จะจบตอนหนึ่งทีแม่งเด้งหลุดที หลุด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 แบบ โอ้ยชีวิต กว่าจบนี่น้ำตาไหลตายห่าเลย จิว เช้าตรู่แบบนี้จะไปที่ไหนล่ะครับ จิวตำหนิฉันทันทีเมื่อกลับมาถึงราชสำนัก ฮาเซล โกเมนาไซ ขอโทษค่ะ ชื่อตรง จิวจึงเอาเอกสารกองพะเนินมาตั้งวางพร้อมกับฉัน จิว วันนี้กรุณาพักเถอะครับ พรุ่งนี้ช่วยตื่นเช้ากว่าเดิมด้วยนะครับ เขาก็เป็นห่วงเรานะ พายุจะกลับไปสงบแล้ว พรุ่งนี้ท่านเซโนก็คงจะกลับไปแล้วกระมังครับ ก่อนที่พวกเขาจะกลับไปช่วยตรวจสอบการหยุดชะงักบริเวณล่างวังด้วยนะครับ ให้ ค่ะ ฝากด้วยนะครับ จิวได้กล่าวไว้ ฉันยกมือขึ้นมาทาบอกหลังจากที่จิวจากไป พรุ่งนี้อัลเบิร์ตก็คงจะกลับแล้วสินะ ถ้อยคำของจิวทำให้หัวใจฉันโคลงเคลง แล้วจุดจุดจุด แล้วจุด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  เช้าวันใหม่ที่ฟ้าโปร่งสดใส และตลาด ฉันต้องพาคณะท่านเซโนไปยังล่างวังตั้งแต่เช้าตรู่ คงไม่มีโอกาสมอบให้แล้วล่ะ ฉันนึกถึงช็อกโกแลตที่เก็บเอาไว้ในกระเป๋า ระหว่างทางที่แนะนำท่านเซโนเกี่ยวกับบริเวณรอบๆล่างวัง ฮาเซล ผ้าชิ้นนี้เนี่ย เป็นสินค้าส่งออกเมืองเนเปิลค่ะ หากย้อมสีแล้วจะสวยมากเลยนะคะ เหมาะกับการไปทำผ้าพันคอมากเลยค่ะ เซโน มาแต่หัว งั้นเหรอ โซกะ เมื่อท่านเซโนมองภาพอย่างสนอกสนใจไปฉันจึงรีบเลื่อนสายตาไปยังอัลเบิร์ตทันที เอ้าอีนี่ หลอกล่อเซโนแบบ อัลเบิร์ตมาจุดๆๆใส่ไว้หน้านิ่งๆเหมือนเขากำลังหลบสายตาของฉันเลยอะ ทำไงดีล่ะ ฉันคอตกลงเล็กน้อย คนหรือหมา คอตกลงเล็กน้อย เฮ้ย เฮ้ยได้อ่านเว้ยได้อ่าน ทาเซลมีอะไรเหรอคะ ชิมันอ่านได้นะ โซ โซโบ โซกา ชิ ชิใช่ไหมชิมะ ชิ ทะ ทะกะ ไม่ใช่นะทะ ทะ นะ นะนะกะ ทะ มีอะไรเหรอคะ เอากูก็ยังไม่เลิก ฉันถามไปด้วยความสงสัย อัลเบิร์ต เปล่าครับไม่มีอะไร มาทำหลีตาใส่ แม้กระทั่งตอนที่ตอบอยู่อัลเบิร์ตก็ยังไม่สบสายตากับฉันเลย ยูริ ท่านเซโนครับสินค้าชิ้นนี้ก็ถูกส่งไปตะวันตกไกลด้วยนะครับ ที่ยูริกำลังอธิบายให้กับท่านเซโนเขาก็ขยิบตาให้กับอัลเบิร์ตไป ทันใดนั้นยูริก็พาท่านเซโนเดินออกไปจึงทำให้อัลเบิร์ตต้องถอนหายใจออกมา ฉัน ควรจะทำไงดี ท่ามกลางความเงียบขึ้น ความรู้สึกที่ไม่อาจทานทนเอาไว้ได้ อัลเบิร์ตคือว่า ขอประทานโทษนะครับ อัลเบิร์ตเป็นฝ่ายปริปากออกมาก่อน เฮ้ คะ ฉันและลืมที่ อัลเบิร์ตผมไม่รู้ตัวเลยครับว่าท่านตั้งใจจะมอบช็อกโกแลตให้กับผม ทาเซลสะพรึงรู้ได้ยังไง ฉลาดแล้วเหรอ เห็นตอนแรกยังโง่ๆอยู่เลย ประมาณนี้ แล้วค้าง แล้วอะไร แล้วปรินเซสเช็คใช่ไหม คิดว่าใช่ ความน่ารัก100,000แล้วยังไง140,000แล้วโอ้โห เสียงนี้ไม่สะใจเท่าไหร่ ขีดเดียวแล้ว อาการหนักแล้ว แม่งไม่มีปุ่ม เซิร์ฟดีขึ้นนิดนึงค่ะ ตอนแรกอ่านติดต่อกันไม่ได้เลย อ่านต้องอ่านทีละตอนแล้วก็เด้งหลุดเด้งหลุดเด้งหลุด เพราะอย่างนั้นท่าทางของเขาถึงได้ดูแปลกประหลาดแบบนี้งั้นเหรอ พอฉันเอามือทาบอกเสร็จแล้วก็ยิ้มออกมาด้วยหัวใจ อาเซล ไม่เป็นไรค่ะ ในเมื่อจะได้มอบให้แล้วเท่านี้ก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ พอกล่าวจบแล้วฉันก็นำห่อคุกกี้ช็อกโกแลตออกมาจากกระเป๋า ฮาเซล จำได้ไหมคะว่าคุณน่ะเคยออกตามหาฉันตอนที่หลงป่าในสไตล์นะคะ ขอบพระคุณสำหรับตอนนั้นมากเลยนะคะ แม้ดิฉันจะไม่ตัดสินใจเลือกว่าที่กษัตริย์องค์ต่อไปก็ตาม แต่ว่า ฉันน่ะอยากจะเลือกคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีเหมือนกับอัลเบิร์ตเลยล่ะค่ะ พอกล่าวจบแล้วฉันก็ยื่นห่อคุกกี้ช็อกโกแลตให้กับอัลเบิร์ตไป อัลเบิร์ต จุดๆๆหลังจากเงียบกันอยู่สักพัก อัลเบิร์ตก็ปริปากขึ้นมา โดยที่ใบหน้ายังคงนิ่งเหมือนเดิมเอาไว้ อัลเบิร์ต ลำบากใจจังเลยครับ จะให้รับไปด้วยความปลาบปลื้มก็คงเป็นไปไม่ได้ อีกอย่างท่านน่ะทำตัวไม่สมกับเป็นองค์เจ้าหญิงเลยนะครับ ฮาเซล คะ อัลเบิร์ตยังคงกล่าวต่อว่า ท่านน่ะเลินเล่อ เอาใจใส่คนอื่นจนมากเกินตัว อีกทั้งยังพูดทุกอย่างตามอำเภอใจอีก ท่านน่ะอ่อนโยนเกินไปจะเป็นผู้นำนะครับ ฮาเซลนึกว่าจะด่า <laughs> ถ้อยคำของอัลเบิร์ตทำได้ทำให้ใบหน้าของฉันแดงก่ำ อัลเบิร์ต ท่านเป็นเจ้าหญิงที่ไม่ได้เลือกเลยนะครับ ด่ากูเฉย อัลเบิร์ตถอนหายใจมาอย่างเหนื่อยหน่ายอ่อน แต่ว่าคุกกี้อร่อยมากเลยนะครับ <gasps> น่ารักจุง ด่ากูแล้วมาชมนี่คืออะไรฮะ อย่าด่าชะนี เมื่อฉันเงยหน้ามองอัลเบิร์ตไป ก็พบกับใบหน้าที่แดงระเรื่อของเขา <laughs> น่ารักจุง หนุ่มแว่นหน้าแดง ฮาเซล ค่ะ แน่นอนค่ะ ฉันยิ้มกลับพร้อมกับส่งมอบคุกกี้ให้กับอัลเบิร์ตไป แม้มือของพวกเราจะสัมผัสกันเล็กน้อย แต่นั่นก็ทำให้ร่างกายของฉันรู้สึกร้อนเผา เขิน อัลเบิร์ต ขอตัวนะครับ ภาพลักษณ์ของอัลเบิร์ตที่เดินจากไปนั้นได้ทำหัวใจของฉันเต้นระรัวมากยิ่งขึ้น แล้วจบ Premiere End อัลเบิร์ต เรียบร้อย สวีทไม่เล่น เวลาไม่พอ จบแล้ว ไม่ save ด้วย ไม่ save ด้วย save แต่ไม่มีอะไรให้ save แล้ว ประเด็นเลย ไม่มีตังค์ save รับของขวัญแป๊บ เปลี่ยนชุดแป๊บ <laughs> ชุดสวยจุง จบเคลียร์หนึ่งครั้งเราต้องใส่ของให้ดูของเราได้เลยมามั้ง หนังสือ 8,500 แหวน 3,500 หมดทีเป็นหมื่น หมดทีเป็นหมื่น ถึงปะวะ 8,500 ถึงดีเกินด้วย 12,000 หมดทีต้อง 12,000 ต่อหนึ่งคน ผู้ชายเหี้ยอะไรดูตังมาก ขอดูกระโปรงหน่อย ตัวนี้แหละ ฟริ้งเลยชุดแดง 5,430 อ้าว ชุดเต็มแล้ว วันนี้เราจะได้เล่นทุยเล่นซิดกันไหม ก็คิดว่าน่าจะไม่นะคะ แต่เราก็จะลองดูก่อนว่าจะได้เล่นหรือเปล่า เอาล่ะ ก็จบไปกับ Albert Sweet and Bitter Story Event นะคะสำหรับใครที่ชอบหรือว่าสนใจอยากจะให้นัดเล่นหรือว่า มีอะไรจะ request comment ส่งเกมให้ยิ่งดีเลยนะคะ ที่ช่วงนี้กำลังหานอกจากเกมจีบหนุ่มเนื่องจาก ก็มันก็แบบซ้ำซากจำเจเผื่อเพื่อนๆจะเบื่ออะไรเงี้ย โอเคก็ฝากไว้แค่นี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ